ไปต่อกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ร่วมกับบริษัท แซดทีอี ไทยแลนด์ จำกัด มุ่งผลิตและพัฒนาศักยภาพวิศวกรโทรคมนาคม ที่ห้องประชุม 5 อาคารวิชาการ 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โดยสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ร่วมกับบริษัท แซดทีอี ไทยแลนด์ จำกัด ผู้ประกอบการด้านอุปกรณ์การสื่อสารโทรคมนาคม ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ทางวิชาการ มุ่งพัฒนาวิศวกรโทรคมนาคม ผ่านกระบวนการ ZTE SUIT Telecommunication Course Development Program Framework โดยนักศึกษานะคะสามารถฝึกปฏิบัติงานจากอุปกรณ์จริงที่ติดตั้งอยู่ที่บริษัท และก็ภายในมหาวิทยาลัยค่ะ สร้างเสริมทักษะและประสบการณ์วิชาชีพนำไปสู่การผลิตบัณฑิตที่มีศักยภาพตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน รวมถึงสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของพนักงานบริษัท ในการเพิ่มพูนความรู้ การรับคำปรึกษาด้านเทคโนโลยีใหม่ๆ ตลอดจนการศึกษาต่อระดับบัณฑิตศึกษาในมหาวิทยาลัย โดยมีระยะเวลาความร่วมมือ ทั้งหมดนะคะ 3 ปีค่ะ โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.1 เตียอำรุง รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัท แซดทีอี ไทยแลนด์ จำกัด รองศาสตราจารย์ดร.พรสิริจงกล คณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.ปิยาพรมีสวัสดิ์ หัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมโทรคมนาคม และคณาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันในครั้งนี้ด้วยนะคะ